นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ประชาชนสองคนกำลังพูดคุยกับตำรวจจราจรยศร้อยตำรวจโทภายในตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรแยกพงเพชรตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจากนั้นก็ได้ยื่นธนบัตร หนึ่งพัน บาทมาวางไว้บนโต๊ะ ก่อนที่ตำรวจจะส่งใบอนุญาตขับขี่คืนให้หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปจากตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร ตำรวจก็ได้หันกลับมาพบว่ามีคนแอบถ่ายคลิปวิดีโออยู่ด้านนอกจึงได้เปิดกระจกถามด้วยความตกใจว่าทำอะไรจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในเพจ Social Hunter สองพันยี่สิบสอง ว่าทำไมตำรวจถึงไม่ออกใบเสร็จให้หลังประชาชนในจ่ายค่าปรับจราจร ล่าสุดพลตำรวจตรีปรารถนาแพ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ให้ตำรวจตามคลิปนะครับไปนะครับว่าเหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ตอนนี้มีคำสั่งด่วนให้ร้อยตำรวจโทวิโจวิโรจน์เกตเสมา
เพราะว่าในขณะ
รองสารวัตรจราจรสภ.
ผู้ถ่ายเองเราก็ยังไม่ทราบ
รัตนาธิเบศรไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่วันจันทร์นี้โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมไม่ให้มาปฏิบัติหน้าที่งานด้านจราจรอีกเด็ดขาดซึ่งร้อยตำรวจโทวิโรจน์กล่าวเพียงสั้นๆว่าเงินที่วางอยู่บนโต๊ะยืนยันว่าไม่เห็นจริงๆหลังจากประชาชนทั้งสองคนออกไปแล้วส่วนผลการสอบสวนขอใช้เวลาเพียงแค่สามวันหากผิดทางวินัยหรืออาญาร้ายแรงก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตามกฎระเบียบของตำรวจและก็ระหว่างติดตามตัวผู้ที่อยู่ในคลิปมาให้ปากคำเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ